ไปครับไปโอ้การเดินทาง ไปต่อได้ ผิดแผนตลอดวันนี้ เราต้องมาเปลี่ยนรถนะเพราะว่า เรื่องด้วย เปรมประชานู่นเลย5 โมงเย็นก็ไม่ได้กลับ ไปครับเรามาลุยกันต่อว่าเราไปเจออะไรมั่ง ผมก็เพิ่งจะรู้เนี่ย ว่าอาญาที่เชียงใหม่อ่ะเขาสามารถขี่รถลงมาที่ปายได้ แล้วเราก็ที่ขี่แล้วก็มาคืนที่นี่ หรือเราจะเช่าที่นี่ไปคืนที่นู่นโอ้โห ไปอยู่ไหนมาเนี่ยไม่รู้เรื่องกับเขาเลย ดีนะที่เราเดินมาถามเขา เท่ากับเราเสียค่าเช่ามอเตอร์ไซค์คันเก่าไปฟรีๆ1 วันเลย200 บาท แต่ไม่เป็นไรซื้อความสะดวกครับ ไปกันต่อ การเดินทางของเราเนี่ยเราจะไปไหน ทีแรกอะความตั้งใจอะ ว่าอยู่ที่เที่ยวอีก2 คืนนะ ไม่ไหวร้อนจริงๆร้อนไม่พอนะว้า ไม่มีอะไรเลยช่วงหน้าร้อนเขาปิดหมดเลย ไปครับดูการเดินทางของเราวันนี้เราจะไปไหนกันไปเรื่อยๆ ไป bye bye เมืองปายที่รัก อ๋อดูราคาน้ำมันวันนี้ ไปครับ เราได้น้ำมันเต็มถังแล้วเราไปกันดีกว่าเรา วันนี้เราจะลงไปที่เชียงใหม่นะวันนี้เราผิดแผนตลอดเลยตั้งแต่การเดินทางละ ไปครับ bye bye ทางเข้านะ เก็บไว้เป็น รอบหน้าเลยกลับมาใหม่นะ แต่รอบหน้าเราจะมาหน้าหนาวนะ ไปเรื่อยครับการเดินทางเรา โอ้โหเห็นไหมเมืองปายก็ยังเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ของมันนะ ถึงจะมาหน้าร้อนอ่ะ เสน่ห์ของมันก็ยังมีตลอดเวลา มีโอกาสก็จะมาเที่ยวอีก ไปครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่เชียงใหม่กัน เดี๋ยวเราไปเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาแผนการเดินทางข้างหน้า เพราะเราไปแบบไม่มีแผนอยู่แล้ว no plan no plan no แผนตลอดเวลา ไปกันเลยดูทางกัน let's go ดูกันไปเรื่อยๆ ไปเลยครับพี่น้องนี่นะ สะพานปาย วับวับวับโอ้โหไม่มีคนเลยอะ คนหายไปหมดเลย ฮึบ ดูครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องๆเราขี่เข้าไปเลยเห็นไหมเว้ย เขาจะเข้าไหม เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ นี่ครับเขาเรียกสะพานปลายนะครับ โอ้โหเป็นไง น้ำไม่มีเลยปีนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหน้ำแรงเลย ที่อะไรสะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย อำเภอกัลยาณิวัฒน์นะครับ เจอจุดตรวจเฉยเลย ไปดิไปดิไม่มีเลยครับไปดิครับน้องๆผ่านไปแล้วหนึ่งจุดตรวจ แม่อะไร84 กิโล นี่ครับน้องๆโอ้โหดูโค้ง ถ้ารอบหน้ามาเช่ามอไซค์งี้ขี่ดีกว่านะสนุกกว่านะ มันดี มันดูไม่เวียนหัวดีด้วย นั่งรถตู้ก็เวียนหัว นี่ดีกว่า เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีให้เช่าแบบนี้ด้วย เพื่อนๆใครจะตามมาก็ตามมาเลยนะ บอยก็เพิ่งจะรู้เหมือนกัน มาแบบไม่มีแผนนั่นเลยนะครับวันนี้ no plan no plan no ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มาหาข้างหน้าอย่างเดียวครับ ของกินก็หาข้างหน้า ของใช้ก็มาหาข้างหน้า มาเสื้อผ้า 2-3 ตัวพอ เหมือนโดนไล่ออกจากบ้านยังไงก็ไม่รู้เลยนะชีวิตโอ้ไป ว้า ขอให้เข้ามาวะ นี่ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง เราลองแวะเข้าไปดูดีกว่า ตูนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภาชนะสัตว์เลี้ยงห้ามโฟม เฮ้ย ฝ่าฝืนปรับ100,000 บาท สวัสดีครับพี่ เข้าไปข้างในเสียเท่าไหร่ครับ เข้าไปแต่ไม่ได้พักไปถ่ายรูปไปเลย
อ๋อต้องเสียค่าบริการ
เท่าไหร่ครับผม
80 บาทครับ
พี่มีสมุดอุทยานขายไหม
ไม่มีนะครับพี่ครับหมดแล้วครับ
ผมถามที่ไหนก็ไม่มีทุกที่เลยนะ <laughs> เขาบอกว่าแทบจะเหมือนมีคน คว้านซื้อกันหมดเลย
แล้วพี่หาซื้อใน Lazada ก็มีนะครับ
เหรอครับ
แต่มันจะแพงหน่อย
โอ้ ผมว่าต้องใส่คนที่ซื้อไปเอาไปขายใน Lazada นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณครับพี่ ได้แล้ว ขอบคุณครับ
2 คน 1 คันครับ 150 บาท
ปึ๊บนี่ศูนย์การท่องเที่ยวดอย อุ้ย เราเปลี่ยนกัน ปึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศไปนะ ไปทุกอุทยานเลย เราไปถามเขาเขาจะบอกว่า มีสมุดแปลอุทยานนะไม่มีที่ไหนมีเลย ที่ไหนก็บอกว่ามาแป๊บเดียวหมดครับมาแป๊บเดียวหมดครับ เราไปดูกันครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเป็นไง นี่เราลองเข้าไปนะ อากาศเย็นมากเลยแถวเนี้ย ถ้ามาช่วงประมาณสักประมาณ ค่ำๆหน่อยนะโอ้โหหมอกนี่เต็มไปหมดเลยตรงนี้จะเป็นหลุมหมอกนะ มาดูได้นะเที่ยวได้ ไปครับ ข้างในเป็นยังไงเรามาดูกัน จุดชมวิวทิวทัศน์ดอยกิ่วลมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวท่านพักเติมลานกางเต็นท์เติมเงิน เราไปจุดชมวิวดีกว่านี่ห้วยน้ำดัง อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง นี่ครับตอนนี้เราอยู่นี่แล้ว อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง โอ้โหเป็นไง อันนู้นจะไปทางจุด ลานกลางเต็นท์นะแต่เดี๋ยวเรามาดูห้วยน้ำดังก่อน นี่เลยจุดชมวิวดอยกิ่วลมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบ้านพักห้วยน้ำดังร้านอาหารเอ้ามีร้านอาหารนะครับน้องๆ เผลอๆอาจจะมีเปลี่ยนแผนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ไปครับไปดูครับว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้าง โอ้โหอากาศเย็นมากเลย ชอบมากเลย ดูดิ เป็นไง โอ้โห ดูบรรยากาศข้างในนะ ดูทางเข้าก็สะอาดนะทำดีนะ ดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ดูบรรยากาศนะโอ้โห สวยงามขนาดไหนครับ จุดชมวิว ดอยกิวลม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โห สวยป่ะ ยินดีต้อนรับเวลคัม ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว โอ้โห สวยนะ โอ้โห เดี๋ยวลองติดต่อเจ้าที่ดูนะ ที่เนี่ย บ้านพักเขาคิดกันยังไงนะ แต่โมก็ชอบมาลานกลางเต็นท์นะ แต่เราไม่เคยมีเต็นท์มา เพราะเราไม่เคยเตรียมอะไรมาแล้วเราไม่มีแผนไม่มีแผน ผิดแผนตลอดครับ โอ้โห แต่น่าอยากจะนั่งอยู่ตรงนี้นานๆเลย อากาศเย็น สบาย ชอบมากเลย ดูบรรยากาศ ไปครับ เดี๋ยวลองเดินไปข้างล่างกัน ดูดิว่าข้างล่างจะเป็นยังไง โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย ดูจากที่เขาโชว์นะ ป้ายโชว์เขาบอกอยู่ที่23องศานะ ผมเห็นแล้วเลยผมอยากจะนอนที่นี่เลย แต่เดินลองหาดูเจ้าหน้าที่แล้ว ไม่เจอเจ้าหน้าที่สักคนเลย เดี๋ยวลองถามดูก่อน ว่าห้องพักที่นี่ตกคืนเท่าไหร่ แต่คนก็เยอะนะ มีคนมาเที่ยวกันเยอะอยู่ตรงนี้ ดูบรรยากาศนี่ดิโอ้โห สวยงามไหม ไปครับ ห้วยน้ำดังนะ ตรงนี้ตอนเช้าเนี่ยตี 4 ตี 5เนี่ย มีแต่หมอกอย่างเดียว ดูครับ แบบเดินดูไปเรื่อย เห็นไหม ทางเจ้าที่เขาจะเขียนว่าเนี่ย สุดแดน ทะเลหมอกอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง โอ้ สวยนะ อันนี้นะเขาจัดเป็นเหมือนลานกางเต็นท์นะดูนะ ถ้าดูเรามองข้างล่างไปข้างบน โอ้โหเป็นไงล่ะครับ สวยไหมล่ะ ดูอากาศเลย ดูท้องฟ้า เหมือนฝนจะตกนะ แต่แบบมองไปฝั่งปลายนะโอ้โหร้อนชิบหาย ไป เราเดินต่อ สวยนะที่นะ ลองมาเที่ยวดูครับ เป็นหนึ่งที่เลย ที่น่ามานอนเลยที่น่ามากางเต็นท์เลย ดูดิ เหมือนฟ้าแกล้งมันแหละ ฝนลงเม็ดเฉย แต่อยู่ปลายนะ ร้อน 40 องศา แต่มาที่นี่23กลางวันนั่นแหละนี่กลางวันนะนี่เที่ยงประมาณบ่ายโมงนะ23 องศา แต่อยู่ที่นู่น40โอ้โห ขับรถต่างกันมาแค่นิดเดียวเอง คืนนี้สงสัยต้องหาแอบนอนแถวนี้แล้วมั้งเนี่ย หนีร้อนกันไม่ไหวแล้วครับไป ดูอุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดัง นี่ หนุ่มสาวคู่รักกันใหม่ๆนะโอ้โหทำมานอนแถวนี้นะ หวานชื่นหวานชื่นเย็นฉ่ำ อุทยานแห่งชาตินะครับห้วยน้ำดัง โอ้โหเป็นไง ฮึบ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 เดี๋ยวเราให้หมุนกลับไปดูข้างบนนะครับ วิวบนเป็นไง โอ้โหดู ฟ้าครึ้มๆเหมือนจะมีหมอกเฮ้ยเหมือนจะมีฝน ดูนะโอ้โห เป็นไงครับ นู่นขี่ไปนู้นนะปลายนะ ดูปลายอะ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยด้วย แต่ตรงนี้อากาศเย็นเย็นมากเลย ชอบมากเลย ชอบมาอยู่ที่แบบอากาศเย็นครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกมุมนึงนะไปเราไปกันต่อครับ นี่ศูนย์บริการประชาชนนะ เมื่อกี้ลองถามพี่แล้วนะ วันธรรมดา 1,680 บาทนะ ถ้าเทศกาล 2,400 ไอ้ประเด็นคือว่าอะไรปะ ไม่มีข้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรกินเลย แล้วเราไม่มีอะไรมาเลย อดตายแน่ถ้าเราอยู่เนี่ย ครับดูบรรยากาศฝนตก
โชคดีมาก
อยู่ดีฝนตก <laughs> ปึ้งหนีมาจากปลายมาปลายร้อนจัด
มีฝนเลยเนี่ย
มาอยู่ปลาย2 วันโอ้โหไม่ไหว
ร้อนมากเลย
ใช่ครับ โอ้พอขึ้นมานี่ฝนตกเฉยเลย ไปครับสงสัยจะได้นอนเนี่ยนะฝนตกกันนานเลย ถ้าอยู่นี่นะ เช้านะมีหมอกแน่นอนยังไงก็มีถ้าฝนตกฮะ หรือเราจะนอนนี้ เดี๋ยว ขอเวลาตั้งหลักคิดแป๊บนึงครับโอเค ชมบรรยากาศครับ โอ้โหเมื่อกี้ฝนตกสดๆร้อนๆเลย ดู ตอนนี้นะ ห้วยน้ำดัง23องศานะแต่ผมว่าน่าจะลงมาอีก เพราะว่าฝนเพิ่งตกดูดิ ฝนเปียกเลย ไปครับ เดินทางต่อ ทีแรกว่าเราว่าจะเปิดห้องพักที่นี่นะ ตามราคาละ วันธรรมดา 1,600 บาท แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ 2,400 ไอ้ 2,400 ค่าเช่าเอาไปเนี่ยนะไม่สำคัญนะ เวลาการจองผ่านห้องทางอุทยานนะผมก็ไม่เคยจองกันนะ ผมว่ามันจองยากอะกดไงก็กดไม่ได้นั่งกดอยู่ตั้งนาน นั่งกดตั้งแต่ฝนยังไม่ตกอะ ยังฝนหยุดตกอะ ฝนตกฝนหยุดตก กดไม่ได้ ไป เราไปหาเป้าหมายกันต่อ เราเตรียมตัวเดินทางต่อ โอ้โชคดีมากเลยที่ฝนหยุด ไปครับดูบรรยากาศนะเนี่ยฝนตกอะ โอ้โหแต่อากาศเย็นมากเลย เนี่ยถ้านอนที่นี่นะรับรองมีหมอกแน่นอน เนี่ยดูถนนดิ เห็นไอ้หมอกไหม เห็นหมอกไหม โหน่านอนอ่ะ นอนนี่เดี๋ยวไหม ดูครับ เป็นไอ้หมอกเลยอะ ดู โอ้ยถ้าใครมองด้วยตาเปล่าอาจจะมองไม่เห็นนะ ไอ้มองด้วยกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยอะ หมอกวิ่งผ่านหน้าเราไปอะ โอ้ย น่านอนมากอะ ดูไหม โอ้โห เห็นไหม เห็นบรรยากาศหมอกไหม ดูดิ น่านอนมากอะ โอ้ เฮ้ยเราจะนอนนี่ดี แต่หาวิธีจองก่อน มันจองไงก็จองไม่ได้อะ ดูดิ เนี่ย ถ้าเรามองเนี่ย เห็นไหมไอหมอกอะนะ เห็นไหม ไม่รู้ว่ามองผ่านที่กล้องอาจจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ดูดิ โอ้โหสวยอะ ดูครับ บรรยากาศห้วยน้ำดังนะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เลย หยุดตกเมื่อกี้ดูหมอกครับดูหมอกเห็นไหม นี่ มองเห็นเป็นสายหมอกเลยนะ โอ้โหน่านอนมากอะ ที่นี่นะ แต่ดูดิจะจองยังไงวะเนี่ย จองไงก็จองไม่ได้ กดไงก็กดไม่ได้ลองกดแล้วอะ โหดูดิครับเป็นไอหมอกเลย เห็นชัดมากเลยอะ โอ้ บรรยากาศสวยงาม อุทยานห้วยน้ำดังนะ เมื่อกี้ฝนก็ตกมานะ ตกแรงมาก แต่หยุดละดูดิ จะเปิดบรรยากาศให้ดูบรรยากาศหมอกไปเรื่อยๆโอ้โห เป็นหมอกขึ้นมาเลยอะ เฮ้ยสวยอะ โอ้ย น่าพักมากเลยที่นี่ เฮ้ย มันกดผ่านแอปกดไงก็กดไม่ได้อะ ลองดูละ ดูนะ โหข้างล่างเป็นป่าหมดละ ลองมาดูนะเนี่ย ห้วยน้ำดัง เห็นไหมเห็นสายหมอกไหม นี่วันนั่นแหละ โอ้ยสวยมากเลย มาแป๊บเดี๋ยวหาวิธีไปตามเขาก่อนว่าจองได้ไหม โอ้ อยากอยู่ตรงนี้นานๆเลย ดูครับ ฟ้าหลังฝน ย่อมสวยเสมอ โอ้ ไปครับดูเห็นไหมหมอกขึ้นมาเลยนะ โอ้โหดูครับดูครับโอ้ยทางขากลับเราทำไมมันเป็นแบบนี้ ทาง ไปครับน้อง กลับเต้จะรออะไรล่ะ ไปครับ นอกไม่มีฝนเลย อีฝนตกซะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับละไป มีโอกาสหน้านะเราจะมากันใหม่ เราจะมาดูดิ ว่าหนาวสุดๆของที่นี่เป็นไงที่นี่บรรยากาศดีนะบอกไว้ก่อนเลย ใครเข้ามาแล้วต้องไปเที่ยวนะ ผมว่าต้องลองสักครั้งหนึ่งอะช่วงอากาศเย็นเนี่ยขนาดวันนี้เข้าไปอะ ประทับใจมากเลยขนาดเห็นแค่หมอกจางๆหมอกบางๆนะก็ยังดูสวยเลย ไปครับเราเดินทางต่อครับไปลาก่อนห้วยน้ำดัง